คือเรื่องวันนี้มีอยู่ว่า มีเพื่อนติดโควิด ทุกคนไปไม่ถูกเลย
อันนี้คือไอ้
มันคือความทรงจำที่ดีเว้ย
ว่ากูจะเป็นโควิดกับมึงสองคนตลอดไป
หวย
มึงทำไอ้ที่นี่ให้กูดิ น้ำยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ที่นี่อัดคลิปกู ถ้ากูเป็นขึ้นมากูเกมนะ
อัดไว้ เออ
ไอพลอยอยู่ไหนไปเอาไอพลอยมา
ไม่มันเขียนชื่อ
มึงเอาอันนี้ออกให้กูดิ
หยิบออกมา
อืม
มึงรู้ป่ะถ้าเอาน้ำส้มไปตรวจอะน้ำของส้มไปตรวจอะมันก็ติดเหมือนกันนะ
มันเป็นกรดเปล่า
ใช่ ใช่ มันเป็นกฎ
ไอ้เหี้ย
เงยหน้าขึ้นกั้นใจแล้วก็แหย่
หน้าหน้ากูดีไหม
เออดี
น่าจะดีแล้วมึง
ตอนนั้นกูกูเฮ้ยอาจารย์บอก
แหย่เข้าไปอีกแหย่อีกแหย่อีก
นั่นนี่
ไอ้เหี้ยอย่าไปคนนี้กัน
อีก อีกนิดนึง หมุนหมุน
ลึกเข้าไปอีกนะคะ
แหย่อีกข้างนึง พอพอพอแหย่อีกข้างนึง พอแล้ว
อีกข้างหนึ่งอีกข้าง
อีกข้างนึงแหย่สองข้าง
อย่าอย่า
อย่ากั้นเพื่อน เฮ้ยตกเลยแหย่ข้างเงยหน้าขึ้นแล้วก็แหย่อีกข้างนึง น้ำลาย
อย่าอย่ากิน
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยมึงน้ำเต็มเลย
มึงนะ
มามาแหย่คนคนดิ
เอาหนึ่งกูกูอ่านน้ำลายตัวเองละไอ้เมื่อกี้ถ่ายกูได้เฮียนะไอ้สัส
เร็ว
มันต้องรอสักสิบห้านาทีอ่ะ
เร็วเร็วอืม พอแล้ว
เร็วเฮียอะไรอีนี่ก็เร่งจังเลย
เออ
เฮ้ย
อย่ามาเล่นเพื่อน
เออเร็วเร็วให้กูใหญ่ไว้ก่อนไอ้นี่เหมือนแบบอยากรู้มึงเข้าตัวทีก่อนที่กูวิ่งนะหรือพวกมึงควรวิ่งวะ
อยาก
กูดิควรวิ่งเลย
กูกลัวมึง
มันเป็นแบบ
ยัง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 
เฮ้ยเชี่ยตัวที
ไม่ขึ้นพ่อ
ยังทำไมมึง
อี ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ย
โควิดเหรอ
ไอ้เหี้ย มันติดเลย ติดติด กูบอกมึงแล้ว
รู้สึกอะไรเลย
ทำไมมันถึงตัวแล้ว ก็มันมีอาการหลายวันแล้ว
มึงไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นไรแล้วกูเป็นสามวันหายเลย
มึงกูอยาก เออ เออ ใช่
อาจารย์ไม่ใช่ ไอ้เค้กติดเหรอ ต้องเรียกผู้ปกครองกลับมารับอ่ะ
ไม่มีผู้ปกครอง
โอ้ยเป็นไรมึง ใช่ค่ะ